ทุกรูปแล้วก็ แม่ชีทุกท่านกับ ผู้ บำเพ็ญกุศลครับ ผมก็มาจาก บริษัทออริก้า <coughs> เพิ่งมาเป็นครั้งแรก เพราะว่าทุกปีก็เขาจะส่งพนักงานมาประจำอยู่แล้วครับ
เอาไม้ใกล้ปากนิดหนึ่ง
ทุกปีก็จะส่งพนักงานมาประจำทุกปีปีนี้ก็เพิ่ง ส่งมา ปีนี้มา3 คน เพราะว่าแต่ละไซต์งานมันก็มีหลายคนครับ มันก็ตกแล้วก็คือ ปีนี้จะมีมาจาก สโตร์ของ อยุธยาคนหนึ่ง ผมอยู่ทางนนทบุรีบางใหญ่ ผมทำเกี่ยวกับสเว แล้วก็จะมีคนงานของเฮดแมน1 คนที่มาด้วยกัน3 คน ก็ มาที่นี่ครั้งแรกเลยก็คือผมไม่เคยเข้าวัดเข้าวานะครับ คือ เย็นมาก็คือ สังสรรค์อย่างเดียว ไม่ค่อยได้เข้าวัด แต่ก็ ตั้งแต่มาที่นี่คือ มันไม่ทำให้เราหิว พวกแอลกอฮอล์พวกอะไรเนี่ย คือมันไม่หิว จากคนที่เคยกินทุกวัน มันทำให้เราไม่หิว เพราะว่าเราปฏิบัติ เราไม่ได้คิดไป เหมือนเราอยู่ข้างนอก เพราะอยู่กับที่ทำงานนี่คือ เย็นมานี้เราต้องจ้องแล้ว 3 โมง 4 โมงนี่ต้องเตรียมแล้ว คือจะหาเพื่อน สังสรรค์ แต่พอมาที่นี่ปุ๊บ มันมีเวลากับอยู่กับ การปฏิบัติธรรม มันเลยไม่คิดถึงกับ สิ่งที่ เราเคยกินเคยอยู่ มันเลยทำให้เราแบบมีจิตใจที่ว่า มันไม่ไปพะวะพะวงกับมันมาก มันก็ดีอย่างนึงครับ เพราะว่า มันทำให้เราร่างกายของเรามันแข็งแรงด้วย แล้วก็การปฏิบัติมาช่วงวันแรกนี่ รู้สึกท้อนะครับ เพราะว่าเราไม่เคย รู้สึกปวดแข้งปวดขาไปหมดเลย ก็ไม่รู้จะทำไงก็ ลองทำดู ช่วงวันสองวันแรกนี่รู้สึกว่า ขานี่ยังก้าวไม่ออกเลย คือมันปวด พอได้ผ่านไปสัก 2-3 วันมันก็เริ่มเข้าที่ เหมือนมันเริ่มเบาเบาเบาขึ้น พอได้สัก 3-4 วันมันก็เริ่มเบาเบาเบาลงไปเรื่อย จากปวดมันก็ เหลือน้อยลงน้อยลง แล้วก็พอมา ความคิดของเรามาช่วงบ่ายนี้ก็ รู้สึก ปวดหัว ปวดหัวเวียนหัวเหมือนจะวูบ ว่าเราจะทำยังไงกับมัน คิดไปคิดมามัน ไม่รู้ไปยังไงคือ คิดเหมือนจะสู้กับมันไป ทำไปทำมามันก็ หายไปดีๆมันก็หยุดหยุดมันก็หายไปเลย เพราะว่า วัดป่า มันอยู่ที่ พนานิคมนี่คือมันก็อยู่ห่างจากบ้านไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไปได้แฟนอยู่ที่อำเภอวานอน ก็ห่างจากนี้ไปไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวถามนิดนึงเมื่อกี้บอกไอ้สู้กับความปวดหัวเมื่อกี้ มันทำยังไงถึงหายไปเมื่อกี้มันหายแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือ ไม่คิดฟุ้งซ่านกับมันนะครับ คล้ายๆแบบเราต้านมันไปแบบ ถ้ามันปวดมาแล้วก็ สู้กับมันไป คือไม่คิด ว่ามันจะมีจริงไหมมันจะปวดจริงไหมมันจะหายไหม พอนั่นไปนั่นมามันก็หายของมันจริงๆครับ
เวลาหายแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
มันก็โล่งครับมันโล่งแล้วก็เบา มันก็ไม่ภาวะพะวงอะไรไม่ไอ้นั่นอะไรกับมันใหม่ครับ
เวลามันหายไปแล้วพวกความคิดหรืออะไรจะหายไปด้วยไหม
มันความคิดมันก็ คล้ายๆสมองมันโล่งไปเลยครับมันไม่ปวดไม่อะไรแล้ว
อืม
คือทีแรกมันคิดมันวูบอ่ะ
อืม
พอเดินไปเดินมามันวูบเหมือนคนแบบจะเป็นลมอะครับ เราก็คิดไปคิดมาเราจะสู้กับมันยังไงไง จากผมไม่เคยเป็น มันก็หายไปดี
อ๋อเราฝืนสู้มันเนาะแล้วก็หายไปเลย
ๆใช่ครับ
อืม แล้วไงต่อ
มันก็ โล่งเบา ไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ เพราะว่า ถ้ามีโอกาสก็ว่าจะ กลับมาทำอีกครับ
อ๋อ เจอเหตุการณ์แบบนั้นแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเข้ามาทำอีก
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็พอดีรู้จักมันอยู่แต่ก่อนไม่รู้จักวัดอันนี้เพราะมันอยู่ใกล้บ้าน
วัดป่าโสมนัสเนาะ
ใช่ครับ
ที่สกลนครเนาะ
ใช่ครับ
เพราะอยู่ใกล้บ้านโยมเหรอ
ผมอยู่อำเภอวานอนครับ มันก็อยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่เพราะว่าบ้านลุงกับป้าก็อยู่ไอ
อืม
อำเภอพนานิคมอยู่แล้วครับ
อืม
พอดีมาที่นี่เพิ่งเห็นรู้จักอยู่นี่ครับ
อ๋อ มาครั้งนี้แล้วมันเจอเหตุการณ์แบบนี้มันรู้สึกภูมิใจไหมที่เจ้านายก็ส่งมา
ก็ รู้สึกภูมิใจนะครับเพราะว่าเราเป็นคนไม่เคยเข้าวัดเข้าวาอยู่แล้วครับ แบบ มันภูมิใจที่ว่าเราครั้งหนึ่งเราได้มาทำอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกครับ
ถ้าเจอโยมเป็ดนี่อยากจะบอกอะไรโยมเป็ด
ก็อยากจะขอบคุณนะครับเพราะว่าผมมาที่นี่ผมก็มาบ่อยอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ครับ เพราะบางที ตำแหน่งเรามันอยู่น้อย คุณเป็ดอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแต่ว่า คือไปช่วยงานแกในไปเยอะไปตอนไปเชียงใหม่ผมก็ไปช่วยแกอยู่ที่เชียงใหม่ ช่วยงานแกอยู่ที่ไร่แก แต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ครับ ก็อยากจะขอบคุณนะคุณเป็ดนะครับ ที่ได้ส่งมาครับ
ถ้ากลับไปเนี่ยเจอเพื่อนๆแล้วจะแนะนำเพื่อนๆให้มาปฏิบัติที่นี่ยังไงบ้าง
ก็ เขาเคยมากันแทบทุกคนนะครับแต่ละไซส์เขามากันคือแผนกใครแผนกมันเขาจะส่งมาแต่ละชุดนะครับ แต่ก็คือส่วนมากอะของคนงานน่ะ เขาจะเอาแบบอาศัยความสมัครใจ คนไหนที่สมัครใจก็จะมาเหมือนอย่างคนที่มาด้วยกันนะครับคือความสมัครใจของเขาเขาจะถามความสมัครใจเขาก็มาเอง คนไหนที่ว่าไม่นั่นเขาก็จะคัดมาคัดมาอย่างเงี้ยครับ
มาที่นี่ประทับใจอะไรบ้าง
ก็หลายอย่างนะครับเพราะว่าเราแบบว่า เราไม่เคยปฏิบัติธรรม ก็ถือว่ามันดีกับตัวเองนะครับ เพราะเราไม่เคยทำ
อยากจะแนะนำเพื่อนๆยังไงบ้างเวลาปฏิบัติ
ก็อยากจะให้เราตั้งใจทำนะครับก็เหมือนอย่างผมไม่เคยทำผมก็ จะพยายามตั้งใจแล้วก็กลับไปก็จะปฏิบัติแบบนี้ ให้ได้ทุกๆวันนะครับ
ครั้งหน้าจะไปที่วัดป่าโสมพนัสเนาะ
ก็ถ้าว่าปีใหม่นี้ถ้าอาจจะได้กลับบ้านก็อาจจะ แวะไปหาครับ
แวะไปเข้าคอร์สเนาะปฏิบัติเนาะ
ครับครับ
รับปากแล้วเนาะ พวกเราสาธุพร้อมกันเนาะ คอร์สปีใหม่นะ